สวัสดีครับ สวัสดีกับช่องอ้ายใหม่ครับผมครับ
บ่ได้เข้ามาในบ้านดนแล้วครับผมหลังจากกลับมาจากปุระครับชลบุรีครับ ไปหาเที่ยวแหน่บ่ได้ถ่ายคลิปพร้อมครับ ไป ลงแค่คลิปเดียวเองครับผมกินมึกช็อต มาจัดให้วิดีโอนะจังหน่อยเอากินครับวิดีโอนี่ ก๋วยเตี๋ยวยายซ่าเนี่ยเพิ่นแถมยังแน่เนี่ย
ลาเอาเส้นเขียว
เอาเขาเรียกว่าเส้นอะไรครับ
เส้นมีเขียว
มีหยก
มีหยก
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวยายซ่าแต่ว่ากินอยู่ในบ้านครับพอดีลูกค้าหลายคน ถ่ายทำคลิปคงบ่โอเคมันไหน หลายบ่ครับวิดีโอโชว์จริง
ครับ ยากะสิออกไปซอยเพิ่น
ไปแกเป็นบ่ครับ
แกเป็นแล้วครับ
อู้แถมอย่างหลายอย่างอยู่ตัวนี้ อิ่มอยู่บ่ซ้ำนั่น
อิ่มครับ
ครับบ่อิ่มเท่นี่เลย
อิ่ม
นะ
หลายอิ่มอยู่
อิ่มอยู่นะ มาเดี๋ยวทำให้
ได้แล้วน้ำก่อน
โอ้ นี่ครับของวินโดว์สดจริงโอ้คือน้อยแต่เอาของพ่อบ่เนี่ย
นะ
นี่ครับของไอ้ใบกับผม สองอันเลยมีอย่างแน่ในเครื่องวินโดว์
นี่
ตั้งวุ้นเส้นได้อันได้มีเหลือมีขาวมา กับมาม่า เอาลุย
คุณบอกกินเส้นเขียว
กินเลยครับครับพ่อมาเอาของพ่อกันเลย นะ อร่อยไหมครับ เฮ้เห็นลูกอีสานกินอยู่เหรอ <laughs> ฮะ ลุยดู โอ้ยคำ
มันสิบ่ขึ้น
บ่ครับ ผักกินไหมผักนะ
ผักกินครับ
โอ้ <laughs> คำลูกอีสานวะเนี่ย บ่ได้ดอกเนี่ย <laughs> โอ้เป็นแต่แสบคักแต่ครับ โอ้ยำไปเลย ตายบ่ได้ครับเนี่ย โอ้ บ่ได้มาบ้านดนแล้วครับมาเมืองบ้านนะมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่น้ำครับผม โอ้ผักอีก แซ่บบ่ครับก๋วยเตี๋ยวยายซ่าน
ครับ
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่บ่ครับ บ่เปิดกินอย่างเดียวบ่เลยนี่ บ่ได้ดิต้องขยันดิ เอาอีกบ่นี่นี่ของพ่อก็มีนี่ เยอะเลยนี่ โอ้
ครับแซ่บ
นี่ตับนี่จะลวกแบบ ตับหวานครับผม ตับหวานมันจะมีฟองอากาศนิดๆมันสิหวาน พ่อขายก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่บักหลายยังน้อยๆครับ เพิ่งมาเลิกขายวังได้4 ปีครับผม เปลี่ยนอาชีพ เพราะว่าการค้าขายนี่รู้สึกว่ามันเมื่อยครับ
บ่แม่น พ่อเลิกงานเลิกขายตอน ลาจะขึ้นป.2
พ่อเลิกขายก่อน เลิกขายก่อนยายซ่าอีก
เดี๋ยวยากก็ขาย
ครับยากก็ขายอยู่ต่อ พ่อต้องปลีกตัวมาหาหยังเฮ็ดเป็นของเจ้าของนะ เอา
เพิ่นให้จับหลายๆ
เอาเลยครับ ฮูบ โอ้ ระวังมันถืกตาเด้อล่ะ
บ่เป็นหยังบ่ได้ใส่พริก
โอ้บ่ใส่พริกเดี๋ยวขออนุญาตนั่งน้ำก่อนบัดนี้ อย่าพยายามตีกันนี่เด้อ มา มื้อนี้ใส่เสื้อ FC ส่งมาให้ครับตั้งแต่ ประมาณสัก3 ปีที่แล้วครับ จากสระบุรีเนาะส่งมาให้ตอนนั้นส่งมาแล้วใส่บ่ได้ครับ ก็เลยบ่ได้ใส่ครับเดี๋ยวนี้มันใส่ได้แล้วครับ พอดีกับหุ่นเลยตอนนั้นรู้สึกว่าจะผอมนะครับตอนนั้นน้ำหนักประมาณ60ครับ ตอนนี้ขึ้นมาอีก20 โลครับ80ครับเดี๋ยวนี้ได้ใส่ได้พอดี เอาปะเอาเส้นอีกวะ
ตับหวานไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อิ่มหรือเปล่าครับ
กินเหมือนกับอิ่มมื้อเดียวเลย
ว้าโอ้พี่ เยอะได้ไหนคุณนะ กินเบิดบ่บัดทีนี่ เรากินปะ เฮ้ย มากินเยอะ
ขอจับไง
ๆขอตับมาไป เอาจากตอนครับ
เอาสองตอนพอ
ได้ครับ
เอา
โอ้ ได้การบ้าง เหมือนมันขาดอะไรไปอย่างครับวินโดว์ <coughs> ขาดความหวานครับ
มันแพ้บ่พ่อ
มันบ่หวานยังเลย พอดีน้ำตาลมันซ่องหน่อยไปนิดนึง ไอ้ยูหันมีซอสพริกบ่ลูก เอาซอสพริกกับพ่อนะไป
ครับ ซอสพริกเก่าแก่ตั้งแต่โบราณโบราณ
มา
ซอสพริกโบราณโบราณ
แก่แล้วครับแต่ว่ามันหูหน่อยครับ
อ๋อ หูน้อย
ต้องรุ่นนี้ โอเคบัดทีนี้ กินได้บัดทีนี้ เยอะๆไม่ดูว่าพอกินเบิดบ่ครับ
เราว่าบอกกินบ่เบิด
มันบ่ครับ
ครับ
เบิดด้วยเนี่ย เจออยู่บ่
บ่เชื่อ
เจอรส
ตับหวาน
ตับเป็นแสบนะครับ แล้วเส้นเบิดแล้ววินโดว์ เส้น มันตับด้วยเนี่ย หอมด้วย มันมาหมดแล้วเนี่ย เส้นหมดแล้วเนี่ย
เราเรียกจับสองกัน
เอาเลยครับ
เหลืออยู่ลูกหนึ่ง
<coughs> ของพ่อเหลือแต่น้ำ น้ำปรุงบ่แซ่บนะต้องจงไว้แต่น้ำ อยู่หันจะใส่กะเพราเป็นก้านหน่อยอ่ะเพราะก้านหน่อยมันจะหอมกว่าก้านใหญ่ ก้านใหญ่ไม่หอม เลยโหระพามันกะเพรา ยิ้มบ่ครับ
ตับสองตอนกับอิ่มแล้วครับ ที่เด็ดของเราก็คือตับ
เอาเบิดละ
เอาตับเฮียตอนนึง
นี่ ทำอยู่นี่
ตอนไง ตอนสำดังเลย ซดน้ำเพื่อไม่ให้แค้น
อันแต่พอกินเบิดเองเลยปะเนี่ย ยังบ่อิ่มเลยเนี่ย ได้อีกอยู่
เกินปุยมุ้ย
ลูกชิ้นวินโดว์เอาหมดเลย
อาหวานอร่อย กังเบิดอีหลีแม่นบ่ หมดจริงๆนะครับไม่ได้โกหกนะครับ
<laughs> เบิด เล่มผักละบ่เหลือเขาละ
เอา
อิ่ม อิ่มอยู่ปะ
อิ่มครับ
พอพันอิ่มปานใดปะ
ลาเอื้อมเหรอ
เสร็จจากคลิปนี้ก็สิไปหาน้องหมวยฮะเอาบักม่วงไปฝากน้องหมวย
ลืมฝากกดติดตามช่องอ้ายใหม่ครับผมด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
อิ่มบ่ครับ
อิ่มครับ
โอ้เพิ่นเตือใจแล้วครับผม ไปเดี๋ยวเอามะม่วงไปฝากน้องหมวยครับ เยอะเลย มีฟังพี่พ่อม